เมื่อเราแยกตัวอยู่คนเดียว เราจะมีโอกาสถูกกลืนกินโดยโลกนี้ได้ง่าย และการถูกกลืนกิน มันจะทำให้เราทิ้งและหลงไปจากทางของพระเจ้าได้ เมื่อเราอยู่คนเดียวเราอาจจะถูกทดลองใจเราอาจจะจมอยู่กับปัญหาเราอาจจะไม่มีใครมาให้กำลังใจเราอาจจะไม่มีใครมาเตือนสติเราเราอาจจะเป็นเพียงแค่คนที่อยู่ในโลกที่กำลังพาเราไปไหนก็ไม่รู้เราอาจจะจมอยู่กับ ความสะดวกสบายที่กำลังพาเราให้ค่อยๆไกลจากทางพระเจ้าไปเรื่อยๆก็ได้ แต่เมื่อเราตัดสินใจมาอยู่รวมกันมันทำให้เราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกัน มันทำให้เราสามารถที่จะได้ ทบทวนหลักข้อเชื่อทบทวนความจริงของพระเจ้าร่วมกัน มันทำให้เรารับมหาสนิทร่วมกันหนุนจิตชูใจกัน ดังนั้นพี่น้องครับการที่เรามาโบสถ์นมัสการด้วยกันที่โบสถ์เนี่ยมันจึงทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่อง เตือนสติ คอยเตือนสติเราคอยดึงเรา ให้ออกจากโลกที่วุ่นวายให้ออกจากโลกที่กำลังพาให้เราไหลไปเรื่อยๆตาม ตารางเวลาตามระบบตามขั้นตอนต่างๆของโลกที่กำลังพาเราไปเป็นเครื่องเตือนสติให้เรากลับมาโฟกัส กลับมาทบทวน กลับมาเตือนใจตัวเราว่า เฮ้ยอย่าลืมนะว่าพระเยซูใกล้ จะเสด็จมา วันสุดท้ายของโลกมันอาจจะจบเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้ มันอาจจะจบลงก่อนที่เราจะจากไปอยู่กับพระเจ้าก็ได้และวันนั้นจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก และเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมดังนั้นการที่เรามาโบสถ์การที่เราได้รู้จักกับเพื่อนได้พูดคุยได้หนุนใจได้รับใช้ได้ปฏิบัติมันจะคอยเตือนสติเราและทำให้เรายังคงยืนมั่นคงอยู่ได้จนวันพระเยซูกลับมา